สวัสดีครับวันนี้พบกับช่างกวางอีกแล้วนะครับผมวันนี้ช่างกวางมาส่งบ้านให้คุณนินะครับผมอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เองนี่นะครับบ้านหลังนี้เป็นบ้านโมเดิร์นนะครับราคาไม่ถึงล้านครับผมมองดูครับ ราคาไม่ถึงล้านครับผมเดี๋ยวเข้าไปดูฟังก์ชันในบ้านว่าเป็นยังไงกันบ้างครับผมความสูงของบ้านนี่ห้าสิบห้าเซนนะครับบันไดสามขั้นครับผม ตกแต่งด้วยบัวปูนแปดเซนทั้งหมดเลยด้านหน้าบ้านนี่จะตกแต่งด้วยเหล็กสีดำเป็นระแนงกันตกครับผมส่วนเสาหน้าบ้านก็จะเป็นกระเบื้องครับสวยงามครับสว่างตาดีครับแถมไฟกิ่งให้สวยงามตอนกลางคืนจะได้เปิดดูมีแสงสว่างสวยๆครับผนังนี่ก็ตกแต่งด้วยกระเบื้องคือกันกระเบื้องแล้วก็เป็นไม้เชื้อราไม้ฟ้าเชื้อราด้วยครับครับผมมาดูด้านข้างฝั่งนี้ด้านข้างฝั่งนี้มีบัวปีกนกครับผมบัวปีกนกสีแดงสดใสครับสวยงามเพื่อจะได้ให้สีตัดออกมาดูสวยงามครับไม่ไม่จืดชืดจนเกินไปครับผมขึ้นมาด้านบนบ้านนะครับผมบนบ้านจะมีระเบียงหน้าบ้านนิดนึงครับจะสามารถเดินออกไปฝั่งนู้นได้ไปนั่งเล่นกินกาแฟตอนเช้าได้ครับลมก็เย็นนะครับผมเปิดประตูเป็นประตูบาน สไลด์ออกขางทั้งสองขางเลยเข้ามาก็จะเป็นห้องโถงกว้างนะครับเนี่ย สามเมตรคูณหกเมตรนะครับยาวเข้าไปครับผมจะมีทั้งหมดสามห้องนอนนะครับที่นี่ครับสามห้องนอนห้องห้องนอนแรกก็อยู่ฝั่งนู้น แล้วก็ถัดมาก็เป็นห้องนอนที่สองครับผม ต่อห้องนอนที่สามนี่จะอยู่ฝั่งนี้เลยครับที่ห้องน้ำครับที่ห้องน้ำครับก็จะมีห้องน้ำหนึ่งห้องนะครับห้องน้ำหนึ่งห้อง สวยงามครับสไตล์ช่างกวางครับ มีฝักบัว rain shower ให้อย่างดีเลยครับเราขอมาเป็นครัวนะครับเนี่ยเป็นครัว เป็นครัวอันหลอดไฟ หลอดไฟของของบ้านไปเป็นครัวแบบไทยโอ้โหดูบานสิ่งเนี่ยสวยงามครับผมเป็นตัว L นี่แหละครับบ้านหลังนี้ราคาไม่ถึงล้านครับผมสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำเรามีห้องครัวขนาดเล็กอ่าลองมาดูมาดูห้องใหญ่ไหม เรามาดูครับ สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับใหญ่ใหญ่ขนาดเล็ก บ้านนี้ใหญ่ครับ ห้องห้องนี้ถือว่าขนาดกลางครับผม เรามาดูห้องต่อไปครับผม ห้องสามเมตรห้าสิบคูณสามเมตร อันนี้ก็เป็นขนาดกลางเหมือนกันครับ อันนี้ห้องต่อไป อันนี้สามเมตรห้าสิบคูณสามเมตรห้าสิบครับผม ประตูเป็นประตูไม้สีออกเทาๆนะครับ พกกระทาด้วยสีออกน้ำตาลน้ำตาลเพื่อตัดมันมีมิติครับผมไฟด้านบนฝ้าหลุมเจ้าของบ้านเขาก็มีครับฝ้าหลุม เดี๋ยวมาดูหน้าบ้านครับหน้าบ้านก็มี ไฟให้ดวงหนึ่ง ผนังนี่อาจจะเป็นสีสีออกสีเทาออกเขียวๆรุกด้วยไม้ฝาเชื้อราสีสวยงามครับผมเจ้าของบ้านเลือกสีเองเลยครับเลยครับผมมีมานั่งสวยงามครับ มานั่งอันนี้ก็นั่งเล่นได้ยามเช้า ช่างกวางจะไปส่งบ้านใคร หรือว่ามีใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ทักมาหาช่างกวางได้เลยครับ ราคาไม่ถึงล้านนะครับ ประมาณเก้าแสนครับไม่มีส่วนต่างไม่มีอะไรนะครับบ้านหลังนี้ครับผมจบในราคานี้เลยฝากติดตามช่างกวางเลยนะครับ สวัสดีครับ